ใจเย็นใเย็นแม่จะทิ้น้องเอ็งล้เนี่ยหูตกใจดิตกใจเบาๆก็ได้จะหมอนจะแข็งัามึงจะมาหาพี่เนี่ยทำไมไม่มาหน้าบ้านไปหน้าตาอย่างนี้นะไม่ตกนะฮะก็บุญแล้วพี่ตกใจนะเนี่ยแม่หรือนจะบ้าหรือเปล่าเกิดไม่คิดว่าจะตกใจถึงขั้นจะเตะใช่ มาหาพี่ทำ<ฮ>ไมาราสองคนในบ้านติดก,กันนะกระไดบ้าน,นชนกันเลยเปิดประตูมาเข้าจหน้าก็แล้วเข้ามาในบ้านพี่แลวชาวบ้านมาเห็นข้าวเนี่ยจะเสียหายในสาเมีนนงที่สําคัญเนี่ยไปดูกระไดบ้านของพี่พังหรือเปล่าพาช,าช้างเข้ามาด้วยเนี่ย ไม่อไม่ชอบไม่ชอบไม่กอดม่จับเช่ออะไรนี่ยคือทแบบนี้ไม่ดตยาชารีบมาสู้เขาหอหมอเรืออเนี่ยชื่อิไอ้าไปแล้วชชรนมเร็วเนี่

น้องเรดดูนะเธอชอบไงเธอน่ารักจังเค้าห่วงวะช้าเหลือเกินนะรักเธอชาวยาวแต่ฝันไม่เป็นการนางคนเดียวตัวสวยจังสาวจังเค้าได้ไงยะจ๋ารีบมาสงสารสวยจังเฮ้ยเฮ้ยสายตแล้วนะเอ้ย มีปมหมวตัวเองฮะสิบแปดไม่้าได้นาอยาช้าเรียบมาสูของเขาสร้างมา